สวัสดีครับ วันนี้พบผมเช่นเคยนะครับ Mister Suck HotHead นะครับอยู่ในเกม Ragnarok Eternal Love หรือ Ragnarok Mobile ของเรานั่นเอง วันนี้นะครับผมก็จะมาทำคลิปเตือนภัยนะครับสำหรับใครนะครับที่เล่นในคอมพิวเตอร์อยู่ในตอนนี้นะครับ ซึ่งผมจะขึ้นรูปให้ดูนะครับ นี่คือรูปจากทาง dev นะครับหรือว่าแอดมินของเกม Ragnarok Eternal Love หลายคนนะครับที่สงสัยเล่นในคอมแล้วถูกแบนแบบไม่รู้ตัวนะครับก็คือตอนนี้เนี่ยทาง Ragnarok เนี่ยเขาได้ทำการแบนผู้เล่นใช้โปรซึ่งคนที่ใช้ BlueStacks จีนเนี่ยที่ใช้เล่น หกสิบ เอฟ พี เอส เนี่ยก็พลอยโดนหางเลขไปด้วยถามว่าทำไม เพราะว่า BlueStacks ซี เอ็น เนี่ยเวลามันใช้เนี่ยมันจะไปแก้ไฟล์ตัวเกมนะครับให้รันได้ หกสิบ เอฟ พี เอส ดังนั้นเนี่ยพวกผู้พัฒนาเกมมันจะแยกไม่ออกว่าระหว่าง Add-on กับ BlueStacks ซี เอ็น เนี่ยมันใช้อันไหน เพราะว่าถือว่าเป็นการแก้ไฟล์จากตัวเกมนะครับทำให้เขาเนี่ยทำการแบนครับซึ่งก็ยังไม่รู้นะครับว่าคนที่แบนเนี่ยจะได้รับการข้อยกเว้นในการยกเลิกแบนหรือเปล่าก็หวังว่าจะโดนยกเลิกแบนครับซึ่งตอนนี้เนี่ยถ้าใครที่กำลังใช้ BlueStacks ซี เอ็น นะครับให้หยุดและเลิกใช้เป็นการชั่วคราวก่อนครับให้กลับไปใช้ Nox เพราะอีมูตัวอื่นๆเนี่ยมันจะไม่มีการแก้ไฟล์เกมนะครับทำให้ไม่โดนแบนนะครับแต่ถ้าใครใช้ BlueStacks ซี เอ็น เนี่ยให้รีบยกเลิกใช้ตอนนี้ก่อนอย่างด่วนเลยนะครับเพราะมันจะทำให้โดนแบนนะครับโอเคงั้นตอนนี้นะครับทุกคนก็คงรู้แล้วนะครับใครที่เล่นในคอมให้เลิกใช้ BlueStacks ซี เอ็น ก่อนนะครับเพราะว่ามันมีการแก้ไฟล์จากตัวเกมนะจนกว่าทางผู้พัฒนาเกมเขาจะออกมาประกาศอีกรอบนึงนะครับ โอเควันนี้ก็จะมาเตือนภัยแบบไวๆให้ฟังนะครับ โอเคครับงั้นคลิปนี้ก็ต้องขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับใครที่ชอบนะครับก็ต้องฝากกดไลค์และ Subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับใครที่มีข้อเสนอแนะอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยสำหรับวันนี้นะครับมาไปที่หลังนะครับเพราะว่าลาไปก่อนสวัสดีครับ
ดูคลิปสนุกๆแล้วอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กระดิ่งนะคะ บ๊ายบาย